พบกันอีกแล้วนะครับ หัวต่อราชบุรีทีมนะครับ เรามาดูแต่ละคนนะครับ การขับขี่เป็นยังไงเชิญชมเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ตั้นห้วยต้นห้างตามด้วยลงบ้านโค โอ้โหบอมสายเบิร์นเป็นไงโอ้โหเกือบไปแล้วบอมสายเบิร์นปังปุยนะครับ โอ้เมธีการยางโอเคยเล็ก ตีใหญ่น้องแก การขับขี่ของพวกเรานะครับสไตล์หัวต่อราชบุรีทีมนะครับ เราจะไม่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ซึ่งเกิดจากสาเหตุเสียงดังรบกวนนะครับเราก็จะใช้ช่องทางธรรมชาตินะครับในการขับขี่เพื่อความสนุกสนานเพิ่มเพลิดเพลินนะครับ แต่ละคันนะครับโอ้ฝีไม้ลายมือกันนะครับ เรามาดูนะครับบางคันนี้กิ้ง คนตลบไปเลยนะครับ แต่กล้องจับไม่ทันนะครับแต่ละคนแต่ละคนสุดยอดนะครับ ชุดของเรานะครับ อึดทุกคนนะครับ อึดทุกเรื่องนะครับดูดูดู
ครับโกเคยเล็กครับห้วยไม่เต็งครับ ไม่ได้มาไปส่องทริปครับเสียดายเลย
นางครับ
พี่ต้องขึ้นเหินนั้นด้วยนะ
เหนื่อยครับ
ตีน้องแกครับ
ไม่เคยได้พลาดเลยครับ
นะครับเมธีกันช่างไม้กันนะครับ อาทิตย์นี้ไม้ก็ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ อ่านะครับ ผ่านไปก่อนครับ
มาบวกกันครับปังปุยน้ำพุครับผู้ต่อทีม
ทีละคนนะ
จุกกู
ของบ้านโคกครับ สุดยอด
ผมบอมสายเบิร์นจากร้านเมาเซครับ
บอกแล้วว่าไม่ธรรมดานะครับหัวต่อราชบุรีทีมของเรานะครับเชิญติดตามด้วยครับ